สวัสดีค่ะทุกๆคนพบกับ Mimi Loves Luxe นะคะ วันนี้ค่ะมี่จะพามา Fine Dining กันที่ร้านอาหาร Le Boeuf นะคะ เป็นร้านอาหารสัญชาติฝรั่งเศสเป็น French Cuisine นั่นเองค่ะ วันนี้มี่ขอพูดทับ คลิปวิดีโอนะคะ เพราะว่าตอนไปที่ร้านเนี่ยฝนตกหนักแล้วก็เสียงเนี่ยมันไม่ได้เลยจริงๆค่ะ ก็ขอพากย์แล้วก็บรรยายให้เพื่อนๆฟังค่ะวันนั้นที่ไปเนี่ยเราเลือกทานเป็นแบบบุฟเฟ่ค่ะ ก็ราคา 999 บาท ตามมาตรการ New Normal นะคะ ก็จะซีลทุกอย่างทั้งผ้ากันเปื้อน ช้อนส้อม แล้วก็มีการแจกเจลแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ สำหรับเมนูนะคะ ก็จะเป็นตามที่ทุกๆคนเห็นเลย main course เนี่ยสามารถเลือกได้ 1 อย่างจาก 4 เมนูนี้นะคะ โดยราคาด้านซ้ายก็อยู่ที่ 999 ด้านขวาอยู่ที่ 1199 ค่ะ ส่วนตัวซุป appetizer หรือสลัดต่างๆเนี่ยเราสั่งได้ไม่อั้นเลยค่ะ selection ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ระยะเวลาการทานเนี่ยอยู่ที่ 90 นาทีนะคะ โดยราคาเนี่ยไม่รวม service charge และ VAT 7% ค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปทานพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่มี่จะบอกนิดนึงนะว่าบางช่วงบางตอนเนี่ยที่มี่มีการพูดเนี่ยเสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ ตามสไตล์ของร้านอาหารฝรั่งนะคะ ก็จะเริ่มด้วยการเสิร์ฟขนมปังบักเก็ตให้ทานเล่นก่อนนะคะ อาหารจานแรกๆก็จะเป็นสลัดซุป แล้วก็ appetizer ที่มี่สั่งมาค่ะ หน้าตาของซีซ่าสลัดจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ผักกรอบมากนะจานนี้ และนี่จานที่มีสั่งมาจะเป็นซุปกุ้งนะคะ ในนี้ก็จะเป็น creamy creamy เข้มข้นเข้มข้นค่ะ เนื้อนวลเนียนมากๆ ไปดู reaction ที่มีทานกันค่ะ
ซุปกุ้งนะคะ มีรสของมะเขือเทศอยู่ด้วยนะคะ อร่อย อันนี้เป็นหอยแมลงภู่ white wine sauce นะคะ แล้วก็อันนี้escargot ค่ะ นี่นะคะ หอยแมลงภู่อบซอสไวน์ขาวค่ะ นะคะ
โอ้
ค่อนข้างเผ็ด สปาเกตตี้จานนี้ค่อนข้างเผ็ดเลย
ไม่ค่อนข้างแม่งเผ็ดเลย
ความยืดของมันนะคะ แล้วก็ความ ชุ่มฉ่ำนี่เลย อร่อย
จะรอให้มันโทรมาเอง
เริ่มเลย เรียบร้อยเยี่ยมแรงครับขอบคุณค่ะ ชาลีไม่เอาหอยแล้วเหรอ
เอาเลย
เราลองหอยเชลล์กันก่อนเลย น้ำจิ้มที่นี่ก็คือเด็ดมากๆ เห็นไหม เขาไม่ห่วงน้ำจิ้มเลยนะคะ นี่ค่ะ หอยเชลล์ เค็มสุด ทุกคน จะบอกว่าหอยเชลล์นะคะ นุ่มมากๆเลยนะ
เกลือมันเก็บไม่ดีมันชื้น
อร่อย
ล็อกไว้นะ
เนื้อนะคะ ชิมแล้วนะ คือมีสั่งแบบมีเดียมแรนะคะ มันก็จะไม่เหนียวมากนะ แล้วก็ จิ้มน้ำซอสเยอะๆค่ะ อร่อยดี มาตรงส่วนสุดท้ายคือปลาแซลมอนนะคะ มันออกมาเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่เลย นะคะปลาแซลมอนนะ ทานค่ะ ของหวานของเรามาแล้วค่ะ เป็น sticky toffee pudding นะคะ แล้วก็ crème brûlée ค่ะ ไอติมเย็น แล้วก็เค้กข้างล่างหวาน อร่อย
อ่าถือไอติมไว้มี
crème brûlée ตรงเนี้ยแข็งมากเลยนะ เปาะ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 เลยนะคะเนี่ยค่ะหน้าตา crème brûlée
อ๋อคืนนี้ไปวันเดียวเลย ที่โบอิ้งเหรอครับ เขา กลับมาได้สักสองอาทิตย์แล้วไม่ใช่เหรอครับเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด
หอมนัวมาก หอมไข่กำลังพอดีไม่คาวค่ะ
ก็เหรอครับ
อร่อยเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูอาหารแบบบุฟเฟ่จากทาง Le Boeuf นะคะมี่คิดว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะคะ แต่เทียบกับบริการคุณภาพอาหารต่างๆ ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่จะลองสักครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่อยากจะได้สัมผัสบรรยากาศแบบอาหาร French cuisine นะคะ มี่ก็แนะนำลองไปดูสักครั้งหนึ่ง ตรวจสอบโปรโมชั่นในระยะเวลาช่วงต่างๆนะคะ บางทีเขาก็จะไม่มีบุฟเฟ่ต์บางทีก็จะมีจัดเป็น lunch set ขึ้นมานะคะ ก็ลองไปทานกันได้ค่ะ ส่วนตัวเนี่ยชอบเมนูนี้มากๆ เจ้าหอย escargot นะคะ คือมันหอม มันชุ่มฉ่ำ มัน ทุกอย่างจริงๆเลยนะคะ ก็ไปสั่งจานนี้มารัวๆได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้มี่ไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้มี่ด้วยนะ บ๊ายบาย